หน้าที่ของกูก็คือหลบไม้ตียุงไงล่ะขอดูดคอหน่อย เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยอิ่มแล้วอิ่มแล้วขออนุญาตมาส่งก่อน เฮ้ยมันเกาะหน้ากูโอ้โหขวาบนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขย่าไม่ได้ด้วยนะมึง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 หือหือหือเน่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 มันนี่มันนี่ เฮ้ยใช้ได้นี่ว่ะใช้ได้นี่ว่ะ โอ้โหมันก็ไม่ได้เล่นยากขนาดนั้นวะฮะโอ้โหแล้วกูกอดลูกตาไปเลยแก กอดลูกตาไปเลยโอ้โหไม่รู้จักแหกตาดูให้ดีอะเพื่อนเอาละครับก็กราบสวัสดีครับผมเวฟ น้ะครับทุกคนสำหรับวันนี้เราอยู่ใน map ยุง vs คนโอ้โห map บ้าเลยวะเนี่ยยุงมาสู้กับคน แล้วตอนนี้ผมเข้ามาผมกลายเป็นยุงครับทุกคนดูตาดิกับตูดดิโอ้โหแม่งยุงลายชัดๆเลยแล้วคือเล่นยังไงวะเนี่ยเหมือนเราจะต้องไปหาคนว่ะยุง vs คนเหมือนเราจะต้องไปหาคนนี่ไงกูเจอแล้วโอ้โห แล้วถือไม้ตียุงยังไงกูจะรอดไหมเนี่ยลองดูนะเหมือนเราจะต้องไปดูดเลือดมันโอ้เพื่อนมีเพื่อนด้วยนะทุกคนมีเพื่อนด้วยเพื่อนแม่งไปพยายามไปดูดเลือดเฮ้ยยังพยายามผมต้องเกาะผมต้องเกาะเกาะเกาะปึ๊บเอ้ยเกาะเกาะเอาดูดขาครับผมดูดขาแล้วเลือดขึ้นเลือดขึ้นขึ้นปึ๊บปึ๊บเต็มครับผมอิ่มอิ่มแล้วบินหนีบินหนีแล้วไงต่อวะเหมือนต้องไปจุดแดงๆตรงนั้นครับผมเพื่อไปส่ง quest อย่างเงี้ยเหรอวะ ลองดูนะครับผมกด E ปึ๊บ ไอตรงหลอด mission ของเราก็จะเยอะขึ้นเรื่อยๆโอเคกูเข้าใจหน้าที่ของกูก็คือหลบไม้ตียุงไงล่ะขอดูดคอหน่อย เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยอิ่มแล้วอิ่มแล้วขออนุญาตมาส่งก่อน และนี่คือส่งไปไหนวะมัน เอ้าโอ้โห คนออกเฉยอะไรวะเกมถัดมากูก็ยังเป็นยุงอยู่เหมือนเดิมโอ้โหแล้วเพื่อนแม่งบินกันว่อนเลยมาแล้วไอ้มนุษย์ไอ้มนุษย์เฮ้ยเบาๆหน่อยเบาๆเฮ้ยปึ๊บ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 เกาะคอเกาะโอ้โหโดนตีหน้าแหกไปแล้วหนึ่งทีทุกคนเฮ้ยกูมีเลือดไหมวะประเด็นคือกูมีเลือดไหมอ่ะหรือว่ามันมีเลือดปะวะผมลองเกาะแม่งอุ้ยมันตีอีกแล้วอ่ะอ๋อคือมันจะล่วงอย่างนี้แล้วก็บินมาใหม่เว้ยได้ดิเฮ้ยอันนี้มันชำนาญนะเนี่ยอันนี้มันชำนาญนะเนี่ยผมดูดขาเกาะหลังไปเลย เหมือนพอโดนเกาะแล้วอ่ะคนมันจะตีเราไม่ได้เว้ยจนกว่าเราจะดูดเต็มเห็นปะพอเราดูเต็มแล้วเหมือนเราจะต้องมาส่ง quest ตรงนี้นะครับผมกด E ส่งไปวัดเดมนุษย์วัดเดขออนุญาตดูดคอแม่งดิดูดหน้า หน้าแหกกูเนี่ยหน้าแหกกูไม่กลัวหรอกแค่นี้เดี๋ยวกูจะดูดให้หมดตัวเลยมาดิมาดิกูจะดูดเลือดให้หมดตัวเลยเอ้ยโดนเกาะขามันจะคันๆหน่อยไอ้หนูโอ้ยเฮ้ยโอ้โหมันเห็นกูได้ยังไงวะ what the heck ที่หลังหัดทายอยากโอ้โห มันโดนเกาะเต็มหลังเลยทุกคนไอ้นี่กูว่าเป็นไข้เลือดออกได้เลยว่ะมันโดนเพื่อนเราเกาะเต็มหลังเลยนะเมื่อกี้กูว่าเป็นไข้เลือดออกแน่ไม่รอดหรอกชัวร์โอ้โห มึงโดนเพื่อนมึงดูดีๆด้วยดิโอ้โหจะหากอยอไหมจะหากอยอไหมหากอยอไหม โดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว หนีก่อนหนีก่อนเดี๋ยวมันฟาดเราเดี๋ยวมันฟาดเราโอ้โหไม้ตียุงนี่มันอันนั้นมันไม้ตีแมงวันหรือเปล่าครับไม้ตียุงมันต้องแบบช็อตช็อตเปียๆอะไรอย่างนี้ไงอีกทีอีกทีเฮ้ยโหอันนี้กูกอดหน้ามาเลยพี่น้องกูกอดหน้าไปเลยไม่ต้องเกรงใจกันแล้วไม่ต้องเกรงใจกันแล้วไม่ต้องเกรงใจกันไปแล้วเอ้าชนะดิครับเอ้าแล้วรอบนี้ผมได้เป็นคนโอ้โห กูจะตีให้ตายให้หมดเลยอ๋อเดี๋ยวก่อนนะคนเหมือนจะมี quest ด้วยทุกคน your task ว่ะเหมือนต้องทำความสะอาด10จุดนะครับผมอ๋ออันนี้คือวิธีชนะของคนเหรอกูก็ว่าอยู่คนมันจะชนะยังไงวะในเมื่อยุงแม่งตีตายแล้วเกิดใหม่ได้อะเฮ้ยมันเกาะหน้ากูโอ้โหขวาบนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขย่าไม่ได้ด้วยนะมึง เฮ้อมาดิมาดิเฮ้ยมีเสียงมีเสียงนี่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 มันนี่มันนี่ เฮ้ยใช้ได้นี่ว่ะใช้ได้นี่ว่ะ โอ้โหมันก็ไม่ได้เล่นยากขนาดนั้นวะฮะเป็นคนมันก็ไม่ได้เล่นยากขนาดนั้นไหมมานี่เฮ้ยนั่นบินอยู่ไกลๆบินอยู่ไกลๆเฮ้ยกูเห็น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 ไม่ต้องมาเนียนเฮ้ยเฮ้ยมันเกาะหน้ากูเฮ้ยมันเลวมากเฮ้ยมันเลวเฮ้ยอย่ามานี่มานี่ดิ ผมต้องทำ quest ของผมด้วยนะเว้ยไม่งั้นแล้วก็ยุงมันจะเอาเลือดไปเติมนะผมต้องคอยตีแล้วก็คอยทำ quest ด้วยเอาจริงกูนึกว่ากูตีแมลงวันอยู่เฮ้ยมาเน่มาเน่มาเน่เสียงแม่งโคตรน่ารำคาญเลยเสียงแม่งโคตรน่ารำคาญเลยเหมือนตอนกูนอนเลยวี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 ที่หูเนี่ยฮะเฮ้ยมาดิมาดิ มาดิ กูตีตายหมดนะกูบอกเลยกูตีตายหมดอะเดี๋ยวดิ มาดิอีกทีเฮ้ยเกาะอุ้ยเกาะหัวกูไอตัวนี้เกาะหัวกูเฮ้ยหนีหนีแม่งเยอะเยอะเยอะกูว่าเยอะกูว่าเยอะวิ่งวิ่งเวฟ น้ะวิ่งก่อนเวฟ น้ะวิ่งก่อนตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นวิ่ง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 แม่งเอ้ยวิ่งหนียุงวิ่งหนียุง มาเป็นกองทัพเลยมาเป็นกองทัพเลยเฮ้ยมาดิมาดิกูเอาให้แม่งสูญพันธุ์ให้หมดอะเอาให้แม่งสูญพันธุ์ให้หมดอะมาโอ้โห3ตัว เอ้ยโดนเกาะหน้าอีกแล้วโอ้ยช่วยด้วยแม่ แม่ขอกอยอด่วนเลยโอ้โหเยอะชิบหายเลยอะไรวะ เฮ้ยแม่งโดนโอ้โห2ตัวโอ้โหกูคันยิบยิบยิบเลยกูคันยิบยิบยิบเลยฮะกูคันยิบยิบยิบเลย โดนไปกูวิ่งจนไม่รู้กูจะวิ่งยังไงละกูวิ่งจนไม่รู้กูจะวิ่งยังไงแล้ววิ่งจนไม่รู้กูจะวิ่งยังไงแล้วโอ้โหแม่งไม่ไหวว่ะเหลือ2ทาร์ตแม่งชนะโอ้โห เกินไปอ่ะยูแม่งเยอะเกินกูจะตีให้ตายให้หมดเลยตายให้หมดเลยยูแม่งเยอะเกิน มึงโดนกูแน่มนุษย์เนี่ยเฮ้ยกูขอคืนแหละกูบอกเลยกูแขนฝังหุ่นเฮ้ยดูดขาไป โอ้ยอิ่มเลยค่ะ อีขี้อี เออกัดแขนไป โอ้ยอิ่มอุ้ยโดนตีหน้าแหกแล้วดูดิยุงแม่งฟื้นคืนชีพโคตรไวเลยคนมันจะไปทำทันได้ยังไงกูถามจริงๆเหอะเกาะหัวแม่งเลยได้ไหมเกาะหัวแม่งเลยมานี่มานี่ขออนุญาตดูดหนังหัวหน่อยครับขออนุญาตดูดหนังหัวหน่อยโอ้โห เลือดตรงหัวนี่มันอิ่มจริงๆเลย มีรังแคติดหมดเลย
Nice.
เอาแล้วล้มครับผมแล้วล้มครับโดนโอ้โหขออนุญาตดูดปากหน่อยขออนุญาตดูดปากฟินฟิน <laughs> ดูดปากฟินฟินอารมณ์ของมึงคงเหมือนกูที่มียุงเกาะหน้าแม่งเห็นแล้วโคตรหงุดหงิดเลยต้องเข้าข้างหลังครับทุกคนโอ้โหแล้วกูเกาะลูกตาไปเลยแก <laughs> เกาะลูกตาไปเลยโธ่ไม่รู้จักแหกตาดูให้ดีอะเพื่อน แล้วจุ๊บเม่งไปเลยครับผม เฮ้ยบักทุกคนบักเอาแล้วกูบักมาใต้ล่าง What the heck เดี๋ยวนะกูบักมาใต้แมป เพื่อนเฮ้ย เฮ้ย what แล้วมีที่ให้ยุงอย่างกูบินกลับเข้าไปไหมถามหน่อยหรือจะเชื่อ มารอบนี้กูเป็นคนกูบอกเลยกูขอแก้มือหน่อยดิกูไม่สนหรอกกูบอกเลยกูไม่สนยุงหรอกกูจะวิ่งไปทำ quest ของกู10 mission ด้วยมาดูดิว่าพวกมึงกับกูอ่ะใครมันจะไวกว่ากันเพื่อนมาดูโอ้โหเกาะไปแล้ว2ตัวครับทุกคนโดนเกาะไปแล้ว2ตัวครับผมต้องวิ่งถอยหลังวิ่งถอยหลังวิ่งถอยหลังแล้วไปสน quest เท่านั้นผมสนเอามาดิกูเดินถอยหลังเดินถอยหลังมากูสน quest เท่านั้นใครบินมากูต่อยตบตายหมดอะมาดิมาดิวิ่ง วิ่งมาดิวิ่งวิ่งวิ่งโอ้โหมันบินไวกว่าเราว่ะมันเกาะเราโดนได้ยังไงวะกูสาแบบวิ่งแล้วนะเว้ยเฮ้ยอย่ามาเกาะมันคันโอ้โห อือหือมันบอกมันคันไงไม่รู้จักฟังกันเลยอ่ะ ไม่รู้จักฟังกันเลยไงฮะมันคันบอกมันคันนะหัดฟังกันบ้าง หัดฟังกันบ้างดิโอ้โห2ตัวโอ้โห โอ้โห เหลือจะเชื่อแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งกูเก็บขี้ก่อนแป๊บหนึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งโอเค แตก3ในเวลาสั้นแตก3วิ่งค่ะวิ่งค่ะน้องๆค่ะ โอ้โหเกาะหน้ากูไอ้นี่เกาะปากกูชัวแอบดูดปากกูโยเฮ้ย โอ้โหมันเยอะเกินไปวะทุกคนใครมันจะไปไอ้นี่ทันวะเกมแมปบ้าอะไรวะเนี่ยถามจริงนี่ผมพยายามไม่สนใจยุงแล้วนะทุกคนผมพยายามแล้วเว้ยมันก็ยังไม่ไหวอยู่ดีวะ ตอนกูเป็นคนกูก็อยากจะฟาดยุงนะแต่พอตอนกูเป็นยุงกูก็ไม่สงสารมึงเหมือนกันแหละกูก็ฟินมากที่ได้ดูดมึงอะเพื่อนเอ๋ยกูก็ฟินโอ้ยอุ้ยโดนไอ้นี่มันแม่นไอ้นี่มันแม่นเอาดิมึงจะสู้กองทัพยุงได้เหรอวะถามจริงตั้งแต่กูเล่นมาเนี่ยกูยังไม่เจอคนที่ชนะได้เลยนะและขนาดกูเล่นเก่งนะกูก็ชมตัวเองอะกูก็เล่นเก่งอะแต่กูยังไม่ชนะเลยมึงคิดว่ามึงจะเอาลงเหรอวะยุงแม่งเป็น10ตัวเนี่ยฮะยุงเป็น10ตัวนะเพื่อนล้มแป๊บเดียวก็ลุกขึ้นมาใหม่แล้วดูดคอต่อ อิ่มเลยท้องเป่งเลยค่ะท้องเป่งเลยครับเฮ้ยแต่เหมือน map นี้มันจะเล็กกว่าทุกคนมันไม่ต้องเดินเยอะเว้ย speed มันไม่ต้องใช้อ่ะแล้วมันเดินแป๊บๆคือแบบทำ quest ได้5 quest แล้วเฮ้ยหรือว่า map ก็เกี่ยววะทุกคนแต่ผมเสือกไปได้ map ห้องน้ำไงตอนที่ผมเป็นคนน่ะโอ้โหโคตรไกลเลยกูจะบ้าจะเหนเพ่ไปไหนน้องไอ้น้องจะเหนเพ่ไปไหน quest มึงไม่ทำแล้วแหละกูรู้เฮ้ยไม่ใช่ออกมาทำ quest ข้างนอกเหรอมี quest ข้างนอกด้วยเหรอวะ What the heck เอาโดนกัดลังแขนไปน้องโดนกัดลังแขนไปเฮ้ยมันเหลือ4 quest กับ ดงยุงของเราที่จะส่งเลือดใกล้เต็มหลอดแล้วทุกคนอันนี้เล่นเป็นนะทุกคนอันนี้เล่นเป็นมากเลยอะแต่ดูดแต่ยุงเราก็ไม่หยุดดูดเหมือนกันครับจบเกมโดนยุงดูดเลือดหมดตัวตุยมารอบสุดท้ายกูขอแก้มือจริงๆกูบอกเลยนะรอบเนี้ยถ้ามันจะไม่ได้คือมันจะไม่ได้จริงๆเว้ยหมายถึงชนะน่ะมันจะยากอะไรขนาดนั้นวะกูถามจริงเปิดประตูเปิดประตูเปิดประตูแล้วปิดด้วยปิดด้วยไม่ให้เข้าไม่เข้ากูทำ quest ไม่สนยุงกูทำ quest ไม่สนยุงจริงมาเปิดวิ่งวิ่งวิ่งไม่สนยุงมึงกัดกูเลยมึงกัดกูเลยแน่จริงมึงกัดกูเลย วิ่งต่อไงต่ออยู่ไหนต่ออยู่ไหนต่ออยู่นู่นวิ่งวิ่งโอ้โหแม่งกัดกูเยอะจัดแม่งกัดกูเยอะจัดเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นวิ่งถอยหลังวิ่งถอยหลังได้วิ่งถอยหลังวิ่งถอยหลังนะวิ่งถอยหลังหันหน้าหันหน้าหันหน้าบักเข้าไปเทติดห่าอะไรล่ะเดินวิ่งเก็บขี้สวยโอเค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 มีแวะกลางทางแวะกลางทางเอาเจอ map บ้านกู map บ้านเล็กด้วยกูวิ่งแป๊บเดียวแล้วหมดเลยกูวิ่งแป๊บเดียวอ้าวห้องเดิมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าทำอย่างนี้ไม่ว่ากับใครอย่าทำอย่างนี้ไม่ว่ากับใครปิดประตูปิดประตูไม่ให้เข้าเอาโดนไปดิไอ้น้องโดนไปดิเฮ้ยเอามาดีนะทรงนี้มาดีนะทุกคนแบบนี้ผมมาดีครับผมจัดไปเหลือ5แล้วเหลือ5อ้าวมาดิไม่อยู่ไหนอะเฮ้ยอยู่นู่นอยู่ข้างนอกเหรออันนั้นคือข้างนอกปะออกทางไหนวะแม่งเอ้ยมีทางออกใช่ไหมเนี่ยบอกกูทีเฮ้ยบอกกูทีว่ามีทางออกบอกกูทีว่าออกทางนี้โอเคขอบคุณมากออกทางนี้มาใครก็ตามบินตามกูมาโดนโบกหน้าหมดทุกตัวโอเคโดนไป อ้าวไอตัวนี้ยืน AFK ยืน AFK เหรอกูตีตายหมดนะกูบอกเลยกูตีตายหมดอะแล้วเก็บกระดาษครับผมเก็บกระดาษไปแล้ว3โอเคไหนอีกนู้นอีกนู้นอีกเยอะเยอะเยอะใจเย็นกูปิดประตูปิดประตูด้วยไม่ให้ออกว้ายออกไม่ได้น่าสงสารเขานะครับเฮ้ย map มีผลทุกคนตอนนี้ผมชนะว่ะ map เฮ้ยเฮ้ยยังจะมาเอามาจากไหนออกมาจากไหนก่อนออกมาจากไหนก่อนทุกคน map นี้ map นี้เฮ้ยเฮ้ยปิดดิเฮ้ยไม่ปิดไม่ได้ช่างหัวแม่งไม่ปิดแล้วเก็บเลยกูเก็บเลย map มีผลต่อการชนะกูบอกเลย map นี้มันเล็กก็เลยเก็บแป๊บเดียวโอ้โห เต้นโคตรเท่เกมมึงควรปรับสมดุลด่วนเลยคนเล่นโคตรยากเลยหรือจะเชื่อโอเคครับทุกคนถ้าชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะครับผมถ้าเกิดว่ามี map อะไรเจ๋งๆนะแปลกๆเท่ๆอย่างเงี้ยคอมเมนต์บอกผมเอาไว้ได้เลยทุกคน
โอเค
งั้นสำหรับคลิปนี้ก็ bye bye เจอกันไอ้มนุษย์เฮ้ย